สวัสดีครับ นักเรียนที่น่ารักทุกคนครับ วันนี้นะครับเราจะมาเรียนรู้กันในหน่วยที่ ห้า เรื่องการใช้เครื่องมือปรับแต่ง หลังจากที่เราได้เรียนบทที่ หนึ่ง ถึงบทที่ สี่ มาแล้วนะครับทำให้เราเข้าใจถึงความหมายและความรู้เบื้องต้น และการใช้เครื่องมือต่างๆนะครับ มาในวันนี้นะครับเราจะมาเจาะลึกถึงการใช้เครื่องมือปรับแต่ง เพื่อให้นักเรียนนะครับได้รู้จักเครื่องมือปรับแต่งเพิ่มมากขึ้นครับ ถ้าพร้อมแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปดูหัวข้อที่จะเรียนในวันนี้กันเลยครับ หัวข้อที่ หนึ่ง วัตถุสามมิติ หัวข้อที่ สอง ประเภทของ สาม ดี โมเดล หัวข้อที่ สาม ส่วนประกอบของ สาม ดี โมเดล หัวข้อที่ สี่ คุณสมบัติของ สาม ดี โมเดล หัวข้อที่ ห้า เครื่องมือที่ใช้ในการสร้าง สาม ดี โมเดล หัวข้อที่ หก การผลักและดึงวัตถุ หัวข้อที่ เจ็ด การเคลื่อนย้ายวัตถุ หัวข้อที่ แปด การหมุนวัตถุ หัวข้อที่ เก้า การดึงและดันพื้นผิวของวัตถุ หัวข้อที่ สิบ การคัดลอกวัตถุ และหัวข้อที่ สิบเอ็ด การสร้างวัตถุตามเส้นทางครับ ถ้าพร้อมแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะไปเรียนรู้กันในหัวข้อแรกกันเลยครับ หัวข้อที่ หนึ่ง วัตถุสามมิติ วัตถุสามมิติ หรือ สาม ดี โมเดล คือวัตถุที่ถูกสร้างโดยโปรแกรมคอมพิวเตอร์ เพื่อแสดงผลให้เห็นบนพื้นผิวที่ สาม มิติ คือมิติในแนวนอน แนวตั้ง และแนวลึก ซึ่งแตกต่างจากภาพ สอง มิติ ที่แสดงผลเพียง สอง แนวเท่านั้น วัตถุสามมิติจึงมีมุมมองที่มากกว่า คือสามารถมองเห็นได้รอบด้าน สามร้อยหกสิบ องศา และสามารถปรับแต่งแก้ไขรูปทรงในลักษณะเหมือนกับงานปั้นได้ ซึ่งเรียกว่า สาม ดี Modeling หรือการปั้นวัตถุ สาม มิติครับ ส่วนภาพด้านล่างที่แสดงอยู่นะครับ เป็นตัวอย่างของการออกแบบชิ้นงานในโปรแกรม Google SketchUp ครับ ประเภท สาม ดี โมเดล วัตถุ สาม มิติ แบ่งประเภทตามลักษณะโครงสร้างได้แก่ หนึ่ง เอ็น ยู อาร์ บี เอส วัตถุ เอ็น ยู อาร์ บี เอส มีโครงสร้างพื้นฐานเป็นเส้นโค้งที่ไม่ตายตัว สานต่อโยงกัน ทำให้เกิดพื้นผิวระหว่างเส้นโค้งเหล่านั้นเรียกว่า เอ็น ยู อาร์ บี เอส Surface ซึ่งมีคุณสมบัติเป็นพื้นผิวโค้งเรียบ วัตถุประเภทนี้เหมาะกับการสร้างโมเดลประเภทตัวละคร ที่เป็นคน สัตว์ หรือสิ่งอื่นที่มีลักษณะโค้ง เช่น รถยนต์ สอง Polygonal มีโครงสร้างเป็นรูปทรงเรขาคณิต คือรูปทรงเหลี่ยมต่างๆ ที่เป็นแผ่น ประกอบเรียงกันจนเป็นวัตถุที่ซับซ้อนขึ้น Polygonal มีการใช้งานที่แพร่หลายกว่า และเป็นมาตรฐานทั่วไปของวัตถุสามมิติ สามารถปรับแต่งได้ง่ายกว่าด้วย ซึ่งเราจะให้ความสนใจกับวัตถุ Polygonal ในการทำงานหลัก ส่วนประกอบ สาม ดี โมเดล วัตถุสามมิติแบบ Polygonal มีส่วนประกอบดังนี้ หนึ่ง Face คือพื้นผิวแต่ละด้านของวัตถุ สอง Edge คือเส้นขอบแต่ละด้านของวัตถุ สาม Vertex หรือ Vertex คือจุดเชื่อมต่อของเส้นและพื้นผิว คุณสมบัติของ สาม ดี โมเดล นอกจากโครงสร้างแล้ว วัตถุสามมิติสามารถแสดงคุณสมบัติของตัวเองผ่านพื้นผิวภายนอกได้แก่ หนึ่ง Shader คือลักษณะของพื้นผิวเช่น ความมันวาว โปร่งใส สะท้อนแสง หยาบ เรียบ เรืองแสง มีรอยบุ๋มหรือนูนขึ้นมา สอง Texture คือสี ลวดลายหรือภาพที่เรากำหนดลงไปให้พื้นผิวเช่น ลายไม้ หิน พื้น กระเบื้อง โลหะ การสร้างวัตถุสามมิติที่สมบูรณ์ จึงต้องศึกษารายละเอียดแต่ละเรื่องค่อนข้างมาก แต่ SketchUp มีข้อดีคือทำให้ขั้นตอนการสร้างโมเดลนั้นง่ายและรวดเร็ว เครื่องมือที่ใช้ในการสร้างงาน สาม ดี โมเดล และนี่นะครับคือตัวอย่างของเครื่องมือที่ใช้ในการสร้างงาน สาม ดี โมเดลนะครับ เดี๋ยวต่อไปนะครับเราจะไปเรียนรู้กันว่าเครื่องมือชนิดนี้มีหน้าที่ในการทำอะไรครับ ถ้าพร้อมแล้วนะครับไปรับชมในสไลด์ต่อไปกันเลยครับ การผลักและดึงวัตถุ เราสามารถปรับขนาดชิ้นส่วนต่างๆได้โดยใช้เครื่องมือ Select เลือกชิ้นส่วนที่ต้องการก่อน หรือใช้เครื่องมือ Scale หรือกดปุ่มคีย์ลัด S แล้วเลือกชิ้นส่วนได้โดยตรง จากนั้นคลิกเลือกตำแหน่งอ้างอิง แล้วเลื่อนเมาส์ปรับขนาดตามความต้องการ ซึ่งการทำงานจะแตกต่างกันไปขึ้นกับวัตถุประสงค์การใช้งาน การปรับเปลี่ยนขนาดวัตถุทำได้ดังนี้ หนึ่ง เลือก Scale Tool เมาส์จะเปลี่ยนเป็นรูปเครื่องมือ Scale สอง คลิกไปยังพื้นผิวหรือวัตถุที่ต้องการให้มีการปรับเปลี่ยนขนาด สาม เลือกลักษณะของการปรับขนาดในแนวแกนที่ต้องการและจุดอ้างอิงที่ต้องการ โดยคลิกค้างที่จุดการปรับเปลี่ยนที่ต้องการ แล้วเลื่อนเมาส์เพื่อปรับขนาด สามารถกำหนดขนาดของการปรับเปลี่ยนได้โดยพิมพ์ตัวเลขเช่นกัน สี่ เมื่อได้ขนาดที่ต้องการแล้ว จึงปล่อยเมาส์ จึงเป็นการเสร็จสิ้นการปรับขนาดครับ การเคลื่อนย้ายวัตถุ เครื่องมือ Move เป็นเครื่องมือสำหรับใช้เคลื่อนย้ายวัตถุไปยังตำแหน่งต่างๆ สามารถเรียกใช้งานได้จากไอคอน หรือเรียกจากเมนู Tools Move หรือกดคีย์ M การเคลื่อนย้ายวัตถุด้วยเครื่องมือ Move จะมีรูปแบบการทำงานด้วยกันสองรูปแบบดังนี้ หนึ่ง ใช้เครื่องมือ Select เลือกวัตถุที่ต้องการ จากนั้นจึงใช้เครื่องมือ Move เคลื่อนย้ายวัตถุไปยังตำแหน่งที่ต้องการ สอง ใช้เครื่องมือ Move คลิกที่วัตถุแล้วย้ายไปยังตำแหน่งที่ต้องการ วัตถุที่ถูกย้ายด้วยเครื่องมือ Move จะแตกต่างกันไปตามลักษณะของวัตถุที่ถูกเลือกเช่น ถ้าเคลื่อนย้ายพื้นผิว เส้นรอบนอกของพื้นผิวจะถูกย้ายตามไปด้วย หรือถ้าเคลื่อนย้ายเส้นขอบของพื้นผิวเส้นเดียว พื้นผิวก็จะขยายหรือลดตามทิศทางที่เส้นถูกเคลื่อนย้ายไปเป็นต้น และนี่นะครับคือภาพตัวอย่างของการเคลื่อนย้ายวัตถุนะครับ การเคลื่อนย้ายวัตถุนะครับ ก็จะสามารถเคลื่อนย้ายตามทิศทางที่เราต้องการได้เลยครับ การหมุนวัตถุ การหมุนวัตถุด้วยเครื่องมือ Move การใช้งานเครื่องมือ Move กับวัตถุที่เป็นกรุ๊ปหรือ Component เมื่อเลื่อนเมาส์ไปยังด้านใดๆของวัตถุ จะปรากฏเครื่องหมายบวกสีแดง และถ้าเมาส์ไปที่เครื่องหมายบวก เคอร์เซอร์จะถูกเปลี่ยนเป็นเครื่องมือ Rotate ชั่วคราวพร้อมกับแสดงรูปไม้โปรสีแดง ซึ่งถ้าเราคลิกเมาส์ก็สามารถปรับหมุนวัตถุได้ทันทีครับ การหมุนวัตถุด้วยเครื่องมือ Move สามารถที่จะกำหนดองศาที่ต้องการลงไปได้ โดยให้สังเกตที่ช่องกำหนดค่าของ Measurement จะเปลี่ยนเป็น Angle โดยค่าเป็นบวกจะทำให้วัตถุหมุนทวนเข็มนาฬิกา และถ้าค่าเป็นลบจะทำให้วัตถุหมุนตามเข็มนาฬิกาเช่น ถ้ากำหนดค่าลงไปเป็น สามสิบ วัตถุจะหมุนทวนเข็มนาฬิกา สามสิบ องศา หรือลบสิบห้า วัตถุจะหมุนตามเข็มนาฬิกาไป สิบห้า องศาเป็นต้น การหมุนวัตถุด้วยเครื่องมือ Rotate เครื่องมือ Rotate เป็นเครื่องมือสำหรับหมุนวัตถุ สามารถเรียกใช้งานได้จากไอคอน หรือเรียกจากเมนู Tool Rotate หรือกดคีย์ Q การหมุนวัตถุด้วยเครื่องมือ Rotate จะมีรูปแบบการทำงานด้วยกันสองรูปแบบดังนี้ หนึ่ง ใช้เครื่องมือ Select เลือกวัตถุที่ต้องการ จากนั้นจึงใช้เครื่องมือ Rotate ทำการปรับหมุนวัตถุ สอง การใช้เครื่องมือ Rotate คลิกที่วัตถุแล้วปรับหมุนไปยังทิศทางที่ต้องการ การหมุนวัตถุด้วยเครื่องมือ Rotate จะใช้การคลิก สาม ครั้งด้วยกัน โดยการคลิกที่ หนึ่ง เพื่อกำหนดตำแหน่ง จุดศูนย์กลางขององศา คลิกที่ สอง เพื่อกำหนดทิศทางเริ่มต้น ค่าขององศาเท่ากับ ศูนย์ แล้วปรับหมุนไปยังทิศทางที่ต้องการ และคลิกครั้งที่ สาม เพื่อกำหนดตำแหน่งสุดท้ายให้กับการหมุนวัตถุ การดึงและดันพื้นผิวของวัตถุ เครื่องมือ Push หรือ Pull เป็นเครื่องมือสำหรับใช้ดึงและดันพื้นผิวของวัตถุ เป็นเครื่องมือสำคัญอีกชิ้นหนึ่ง ที่มักถูกเรียกใช้งานเป็นประจำในการขึ้นโมเดลด้วย Google SketchUp สามารถเรียกใช้งานได้ โดยคลิกที่ไอคอน หรือเลือกได้จากเมนู Tool Push หรือ Pull หรือกดคีย์ P เครื่องมือ Push หรือ Pull จะสามารถทำงานได้เฉพาะกับพื้นผิวของวัตถุ โดยจะใช้หลักการในการดึงพื้นผิวขึ้นมา หรือดันพื้นผิวเข้าไป การดันพื้นผิวสามารถที่จะใช้ในการตัดเจาะวัตถุได้ด้วย โดยการดันให้เสมอพื้นผิวด้านหลังของวัตถุ การดึงพื้นผิวขึ้นลงและเจาะทะลุพื้นผิวมีขั้นตอนดังนี้ หนึ่ง วาดรูปสี่เหลี่ยมโดยใช้ Rectangle Tool โดยคลิกกำหนดจุดเริ่มต้น แล้วลากเมาส์ไปในทิศทางที่ต้องการ ดังภาพที่แสดงตัวอย่างอยู่ด้านล่างครับ สอง ใช้เครื่องมือ Push หรือ Pull Tool ในการดึงพื้นผิวของวัตถุดังภาพที่แสดงตัวอย่างอยู่ด้านล่างครับ สาม วาดรูปวงกลมโดยใช้ Circle Tool โดยคลิกกำหนดจุดเริ่มต้น แล้วลากเมาส์ไปในทิศทางที่ต้องการในพื้นผิว ที่ต้องการเจาะทะลุดังภาพที่แสดงตัวอย่างอยู่ด้านล่างครับ สี่ คลิกเลือกพื้นผิว Face ในส่วนที่ต้องการเจาะทะลุ ดังภาพตัวอย่างที่แสดงอยู่ด้านล่างครับ ห้า ใช้เครื่องมือ Push หรือ Push Tool คลิกผลักพื้นผิว Face ในส่วนที่เลือกให้จุดสิ้นสุดขึ้นข้อความ On Face และปล่อยมือ ก็จะปรากฏผลการเจาะทะลุพื้นผิวของวัตถุ ดังภาพตัวอย่างที่แสดงอยู่ด้านล่างครับ การคัดลอกวัตถุ การคัดลอกวัตถุด้วยเครื่องมือ Move และ Rotate เครื่องมือ Move และ Rotate ยังมีความสามารถในการใช้คัดลอกวัตถุที่ต้องการได้ โดยใช้งานร่วมกับการกดคีย์ Control เพื่อคัดลอกวัตถุที่ต้องการ สามารถคัดลอกวัตถุทีละชิ้นหรือหลายๆชิ้นได้ การคัดลอกวัตถุทีละชิ้น ขณะที่ใช้เครื่องมือ Move ย้ายวัตถุหรือใช้เครื่องมือ Rotate หมุนวัตถุ ให้กดคีย์ Control หนึ่งครั้ง จะเป็นการคัดลอกวัตถุชิ้นนั้นออกไป เคอร์เซอร์ของเครื่องมือจะมีเครื่องหมายบวกขึ้นมา โดยขณะใช้เครื่องมือ Move เราจะได้วัตถุเพิ่มขึ้น และเลือกจัดวางใจตำแหน่งที่ต้องการ และขณะที่ใช้เครื่องมือ Rotate จะได้วัตถุเพิ่มขึ้น และหมุนไปจัดวางในตำแหน่งที่ต้องการ และนี่นะครับคือภาพแสดงตัวอย่างเปรียบเทียบนะครับ ระหว่างการกดคีย์ Control ขณะใช้เครื่องมือ Move และการกดคีย์ Control ขณะใช้เครื่องมือ Rotate ครับ การสร้างวัตถุตามเส้นทาง การใช้งานเครื่องมือ Follow Me ใน Google SketchUp Follow Me เป็นเครื่องมือสำหรับปรับแต่งโมเดล และใช้สร้างรูปทรงต่างๆ การใช้งานเครื่องมือ Follow Me บนวัตถุจะมีลักษณะคล้ายๆกับการใช้เครื่องมือ Push หรือ Push จะแตกต่างกันตรงที่เครื่องมือ Follow Me นั้นจะวิ่งไปตามเส้นขอบของวัตถุในทิศทางที่เรากำหนด เรียกใช้งานได้โดยไปที่เมนู Tool Follow Me ดังภาพที่แสดงตัวอย่างด้านล่างครับ หรือเลือกได้จากเครื่องมือ Modification จากเมนู View Toolbar Modification โดยมีวิธีการดังนี้ หนึ่ง ใช้เครื่องมือ Select กดคีย์ลัด Space Bar แล้วกดปุ่ม Control เลือกเส้นขอบด้านที่ต้องการให้โค้งมนทั้งสี่เส้น ดังภาพที่แสดงตัวอย่างอยู่ด้านล่างครับ ขณะกดปุ่ม Control ค้างไว้ ให้กดเครื่องมือ Follow Me แล้วคลิกพื้นผิวตรงมุมด้านที่ต้องการทำให้โค้งมน แล้ววัตถุจะถูกลบออกไปทันที ดังภาพที่แสดงตัวอย่างอยู่ด้านล่างครับ ทริป นอกจากเครื่องมือ Follow Me จะใช้บนพื้นผิวด้านในของวัตถุแล้ว เรายังประยุกต์ใช้กับวัตถุที่อยู่รอบๆเส้นของด้านนอก ที่ไม่ใช่ตัววัตถุโดยตรงได้ เป็นวัตถุที่เราสร้างเพิ่มเติมขึ้นมา ในตัวอย่างจะทำเป็นขาเก้าอี้เพิ่มเติม เป็นตัวอย่างเล็กๆน้อยๆที่แสดงภาพให้เห็นครับ ครับ สำหรับกิจกรรมในหน่วยนี้นะครับ จะแบ่งออกเป็น สี่ กิจกรรมหลักๆ ได้แก่ ศึกษาสื่อเสริมจาก YouTube ร่วมกันอภิปรายผ่านทาง Padlet ทำกิจกรรมปฏิสัมพันธ์ใน Spatial และใบงานที่ ห้า รายบุคคลนะครับ นักเรียนอย่าลืมทำงานส่งตามเวลาที่กำหนดด้วยนะครับ จากการเรียนรู้ทั้ง ห้า บท ผู้เรียนได้รับทักษะพื้นฐานด้านการออกแบบและการใช้ซอฟต์แวร์ Google SketchUp ซึ่งสามารถนำไปประยุกต์ใช้ในการสร้างแบบจำลองผลิตภัณฑ์จริง รวมถึงต่อยอดไปสู่การออกแบบที่ซับซ้อนขึ้นในอนาคต คุณครูขอขอบคุณทุกคนที่ตั้งใจเรียนและร่วมทำกิจกรรมตลอดหลักสูตรนี้ หวังว่าความรู้ที่ได้รับจะเป็นประโยชน์ และสามารถนำไปใช้พัฒนาต่อในงานออกแบบของตนเองได้ในอนาคตต่อไปนะครับ สำหรับวันนี้ครูขอจบการเรียนการสอนไว้เพียงเท่านี้นะครับ ไว้เจอกันใหม่ในโอกาสต่อไป สำหรับวันนี้ขอขอบคุณและสวัสดีครับ